นักทำลายใต้น้ำจู่โจมแห่งราชนาวี หรือหน่วย SEAL คือหนึ่งในหน่วยรบพิเศษที่เก่งและแกร่งที่สุดของกองทัพไทย นับครั้งไม่ถ้วนเลยค่ะ ที่พวกเขาอยู่เบื้องหลังชัยชนะในสมรภูมิรบ และอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของภารกิจกู้ภัยระดับโลก แต่รายการสององศาในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปดูมุมสีเขียวแบบรักโลกของพี่ๆมนุษย์กบกันค่ะ
ด้านหลังของแพรก็คือซุ้มประตูของหน่วย SEAL ค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ เขาออกแบบให้คล้ายกับเรือล่องหนค่ะ เพราะว่าหนึ่งในภารกิจของพี่ๆมนุษย์กบเนี่ยก็คือการแทรกซึมเข้าพื้นที่เพื่อปฏิบัติภารกิจค่ะ แต่เรื่องราวที่เราจะมานำเสนอในสององศาวันนี้ คือภารกิจส่งเสริมปลูกฝัง การเกษตรแบบยั่งยืนที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ณจุดที่แพอยู่นี้คือภายในหน่วยรบของพี่ๆ SEAL ค่ะ ซึ่งใกล้ทะเลมากๆเลย ขับรถไปนิดเดียวเนี่ยก็จะถึงหาดน้ำใส หาดที่ขึ้นชื่อของอำเภอสัตหีบแล้วค่ะ ซึ่งที่ตรงไหนที่อยู่ใกล้ทะเล ปัญหาที่มักจะตามมา ซึ่งไม่ค่อยถูกใจเกษตรกรเท่าไหร่นัก ก็คือเรื่องของดินค่ะ ดินแถบพื้นที่ใกล้ทะเลก็มักจะเป็นดินทรายที่ไม่อุ้มน้ำแถมมีความเค็ม การปลูกพืชหลายๆชนิดก็อาจจะมีข้อจำกัดค่ะ อันนี้ก็ยกเว้นเสียว่าจะมีโน้ตฮาวที่เป็นการแก้ปัญหาว่าด้วยวิถีเกษตรกรแห่งความยั่งยืนค่ะ
และข้างหลังของแพรนะคะก็คือศูนย์การเรียนรู้อินทรีย์วิถีไทยของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการค่ะ แล้ววันนี้นะคะผู้ที่จะพาแพรไปเรียนรู้โคกหนองนาเนี่ยก็คือพันจ่าเอกทัศน์นินบุตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณครูทัศน์นะคะ
ครับได้ครับ
คุณครูทัศน์คะอยากจะให้อธิบายคร่าวๆหน่อยค่ะว่าโครงการนี้คืออะไรเอ่ย
โครงการนี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผู้ก่อตั้งก็คือท่านพลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้ว
ค่ะ
ร่วมกับมูลนิธิรักดินรักน้ำโดยคุณสันหจุธาจิราธิวัฒน์ ร่วมกันก่อตั้งศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ความรู้กับกำลังพลภายในหน่วยนะครับตามศาสตร์พระราชานะครับหรือที่เรารู้กันว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อ่าแล้วสำหรับศูนย์การเรียนรู้ที่นี่เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้เราก็เปิดให้ทุกหน่วยงานหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เราก็จะถ่ายทอดแต่ทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มา
ค่ะ บริเวณพื้นที่ข้างในอะค่ะมีประมาณทั้งหมดกี่ไร่คะ
ประมาณสิบสองไร่ครับ
แล้วในสิบสองไร่เนี่ยเราแบ่งเป็นสัดส่วนยังไงบ้างคะ
ก็ เป็นโคกหนองนาโมเดล
ค่ะ
นะครับแล้วก็ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มีแปลงนา มีโรงสี มีไร่อ้อย
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูโคกหนองนาโมเดลในแบบฉบับของพี่ๆหน่วย SEAL กันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ครับเชิญครับ
ที่เห็นปากทางเข้าเป็นซุ้มหมูป่า และภายในหมูป่าผนังตะปุบตะป่ำอย่างนี้นะคะ ครูทัศน์เล่าให้ฟังว่าเป็นกิมมิคที่จะทำให้ทุกๆคนที่ได้เห็นจุดแลนด์มาร์กนี้ระลึกถึงวีรกรรมการช่วยชีวิต สิบสาม หมูป่า ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั่นเองค่ะ
การทำงานครั้งนั้นอพอเสร็จภารกิจแล้วก็เลยมีไอเดียที่จะสร้างเป็นสัญลักษณ์
ค่ะ
ไว้ให้ทุกคนได้ได้ดูนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็เลยทำเป็นรูปปั้นหมูป่าและข้างในก็จำลองเป็นเหมือนถ้ำเหมือนถ้ำหลวงนะครับ
อ๋อเหมือนถ้ำหลวงเลย
ท่านี้จะเหมือนถ้ำฮะ ตกแต่งไว้เหมือนถ้ำ แล้วรูปที่เห็นอยู่ก็เป็นภารกิจการฝึกของหน่วย SEAL
แล้วงี้แพรมีคำถามค่ะว่าทำไมทหารเนี่ยถึงได้วางปืนแล้วก็มาถือจอบมาทำสวนแบบนี้ล่ะคะ
ก็ก็จะมีคำพูดคำหนึ่งที่ว่ายามศึกเรารบยามสงบเราก็พัฒนาคือท่านพลตรีอาภากรนะครับท่านได้ไปเจอกับคุณสัณหจุฑาจิราธิวัฒน์ที่
ค่ะ ค่ะ
ในภารกิจช่วยติดตามหมูป่าท่านก็เจอกันแล้วก็เกิดไอเดียที่จะสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นเพื่อให้ความรู้กับบุคคลทั่วไปก็นำปราชญ์ชาวบ้านคนที่มีความรู้นะครับร่วมกันก่อตั้งแล้วก็เกิดมาเป็นศูนย์แบบเป็นเป็นรูปธรรมแล้วตอนนี้
ค่ะ โอ้พูดอย่างนี้คือตื่นเต้นมากคืออยากเข้าไปดูด้านในแล้วค่ะวันนี้อาจจะต้อง
อาเชิญครับเชิญครับ
รบกวนคุณครูทัศน์นะคะช่วยพาทัวร์พื้นที่หน่อย
ครับได้ครับได้ครับ ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
โครงการศูนย์การเรียนรู้อินทรีย์วิถีไทย เกิดจากความร่วมมือของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ และมูลนิธิ รักดิน รักน้ำ หรือ Earth Safe Foundation ด้วยการน้อมนำเอาแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นศาสตร์ความรู้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ที่พระราชทานให้กับประสบนิกรชาวไทย มาต่อยอดให้เห็นเป็นรูปธรรมและพร้อมที่จะส่งต่อองค์ความรู้นี้ให้กับประชาชนหรือชุมชนที่สนใจ สร้างรายได้เพิ่ม และพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากให้ครูทัศน์ช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าโคกหนองนาคืออะไรคะ
โคกเนี่ยก็จะเอาไว้ปลูกเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างคือเป็นไม้ใหญ่แล้วก็ไม้ระดับกลางเป็นไม้ใช้สอย
อืม อือฮึ
ไม้ใหญ่กับพวกไม้พยุงยางนาพวกนู้น
อ่าเป็นต้นใหญ่ๆเลย
ครับเราก็เอามาทำก่อสร้างส่วนไม้ใช้สอยก็อย่างที่เราเห็นก็มีไผ่แล้วงั้นก็ระดับที่สามก็จะเป็นพวกมะเขือ
อ่าซึ่งนำมา
มะนาวนะครับ
บริโภคได้
ครับสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือเมื่อเมื่อต้นไม้ใหญ่ๆมันโตแล้วเนี่ยระบบนิเวศความร่มเย็นเนี่ยมันจะกลับเข้ามานะครับตรงไหนมีป่าไม้ตรงนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีหนองคือเราก็จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยสูบน้ำจากหนองเนี่ยขึ้นไปบนโคกแล้วก็ปล่อยผ่านลงมาแล้วก็ทางผ่านก็จะทำเป็นแปลงนาทำเป็นคลองไส้ไก่ปลูกข้าวแล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยในนี้เป็นอินทรีย์
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
คะ
ขยายความป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างกันสักนิดนะคะ เริ่มจากป่าสามอย่างก่อนเลยค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น หนึ่ง ไม้ใช้สอย สอง ไม้กินได้ และ สาม ไม้เศรษฐกิจค่ะ ซึ่งประโยชน์ที่ได้สี่อย่างก็คือ อันดับแรกเลย คือพอกิน อันนี้ตรงตัวเลยค่ะ คือการปลูกพืชกินได้ รวมถึงสมุนไพรเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน ถ้าเหลือก็จะขายหรือว่าแจกเพื่อนบ้านค่ะ ประโยชน์ที่สอง พอใช้ หมายถึงปลูกไม้ไว้ใช้สอยโดยตรง และเป็นแหล่งพลังงานค่ะ อย่างเช่นไม้ไผ่ หวาย มะคำดีควาย หรือไม้ฟืนค่ะ ประโยชน์ที่สาม พออยู่ หมายถึงไม้เศรษฐกิจ ปลูกไว้สร้างที่อยู่อาศัยและจำหน่ายค่ะ นำรายได้เข้าครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสัก พยุง พยอม หรือว่ายางนาค่ะ และประโยชน์ข้อที่สี่ คือพอร่มเย็นค่ะ ประโยชน์ต่อระบบนิเวศโดยรวม สร้างความสมบูรณ์ให้กับดิน และก่อให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ หนึ่งในวิธีการปลูกต้นไม้เพื่อคืนความสมดุลให้กับพื้นที่ คือยึดหลักการปลูกเรือนไม้ห้าชั้นค่ะ โดยไม้ชั้นที่หนึ่งคือต้นไม้ใหญ่ เรือนไม้สูง แผ่กิ่งก้านกว้างค่ะ เช่นตะเคียนทอง สักทอง พยุง มะค่า หรือว่ายางนาค่ะ ไม้ชั้นที่สองเป็นเรือนไม้ระดับกลางค่ะ เช่นมะพร้าว มะม่วง กล้วย ชะอม ฝรั่ง ไผ่ หรือว่ามะนาวค่ะ ไม้ชั้นที่สามเป็นไม้ชั้นเตี้ย ไม้ทรงพุ่มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ กระเพรา ตะไคร้ และสมุนไพรต่างๆค่ะ ลงมาไม้ชั้นที่สี่ก็คือไม้เลื้อยเลี่ยดินต่างๆค่ะ เช่นบวบ ฟัก ถั่ว แตงกวา ตำลึง ผักสลัด และสุดท้ายชั้นล่างสุดค่ะ คือไม้หัวใต้ดิน หรือพืชหัวฝังดินนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นขิงข่าหอมมัน หรือว่ากระเทียมค่ะ ข้อดีของการปลูกเรือนไม้ห้าชั้น คือการกระจายระบบรากค่ะ รากที่อยู่ชั้นต่างๆ ตั้งแต่ระยะผิวดิน ไปจนถึงรากไม้ใหญ่ ก็อาจจะลึกลงไปถึงประมาณ สามสิบ เมตร จะช่วยกันทำหน้าที่เป็นฟองน้ำค่ะ เก็บซับน้ำฝนที่ตกลงมา เพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอุ้มน้ำไว้ให้มากที่สุดค่ะ
อ่านี่ก็คือคลองไส้ไก่ถูกไหมคะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยคลองไส้ไก่ก็คือ
ครับ
โอ้โห เต็มบริเวณ
ก็ครับ
เลี้ยวคดเคี้ยวเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก่อนอื่นต้องถามเลยค่ะว่าน้ำที่มาจากคลองไส้ไก่เนี่ยมาจากโคกถูกไหมคะ
ก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์สูบน้ำขึ้นไป แล้วไปปล่อยจากข้างบนบนบนโคกนะครับ
อือหือ ค่ะ
แล้วก็ปล่อยลงมาตามคลองไส้ไก่พอเริ่มปล่อยเราก็ทำฝายกั้นเป็นระยะระยะเพื่อให้น้ำเนี่ยขังอยู่ตลอดเส้นทาง
อื
นะครับ ไม่เช่นนั้นถ้าเราไม่ทำฝายกั้นเนี่ย
ม ค่ะ
น้ำก็จะไหลลงกลับสู่หนองเหมือนเดิม
อ๋อ
โดยไม่ขังน้ำไว้เลย เพื่อใช้ประโยชน์จากน้ำที่ไหลลงมาเนี่ย เราก็จะปลูกพืชผักข้างคลองไส้ไก่
อ่า
มันจะชื้นอยู่ <laughs> ตลอดครับ โดยเราไม่ต้องลากสายยางไปรดน้ำ
อ่า แล้วแพรสงสัยค่ะว่าถ้าสมมติบางที่อย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ได้มีโคกที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเราทำยังไงได้บ้างอะคะ
ถ้าเดิมทีมันเป็นที่ราบๆเนี้ยเราเราจะทำคือขุดบ่อน้ำก่อนเลย
อืม ค่ะ
ขุดบ่อน้ำขึ้นไปแล้วก็ถมให้มันเป็นที่สูงเป็นโคกไว้ก่อน
อือฮึ
แล้วก็ปลูกบ้านปลูกป่าสามอย่างไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ค่อยๆให้น้ำมันไหลตามธรรมชาติแล้วก็นี่เลยทำ
อะไรแล้วก็ทำแบบนี้
คลองไส้ไก่แบบนี้เลย
แล้วก็ครับตลอดเส้นทางแล้วก็ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าที่สุด
สุดท้ายเนี่ยน้ำก็จะไหลตามคลองไส้ไก่แล้วก็ไปลงที่หนอง
ไปลงที่หนองเหมือนเดิม
มาที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของโคกหนองนา ภายในโครงการศูนย์การเรียนรู้อินทรีย์วิถีไทย ซึ่งก็คืออ้อยนั่นเองค่ะ
อ้อยอินทรีย์วิถีไทยนี่คือเราจะปลูกแบบออร์แกนิก
ค่ะ
ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเคมีเลยครับรสชาตินี่จะให้ความหอมแล้วก็หวานน้อย
อืม
คนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้ครับหนึ่งกิโลจะได้น้ำอ้อยเจ็ดร้อยมิลลิลิตร
เจ็ดร้อยมิลลิลิตรก็คือปริมาณสองแก้ว
ใช่ครับอย่างน้อยสองแก้วขึ้นไปถ้านำไปขายก็แก้วละยี่สิบบาทก็หนึ่งกิโลก็ได้สองแก้วก็สี่สิบบาท
สองแก้วนี้ครับ แก้วยี่สิบบาท
โอ้ยถือว่าแบบราคาแบบราคาย่อมเยามากเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
จากที่ครูวีเล่าให้ฟังค่ะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนหลักคิด เปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับอ้อยเลยทีเดียว เพราะอ้อยออร์แกนิกที่ไม่ได้ใช้สารเคมี แต่อาศัยแค่ปุ๋ยหมักและมูลสัตว์ อาจจะไม่เป็นที่ปลื้มของโรงงานน้ำตาล เพราะอ้อยอินทรีย์มักจะมีค่าน้ำตาลที่น้อยกว่า แต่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 ถ้าไม่ขายอ้อยเป็นน้ำตาลล่ะ แต่ขายเป็นน้ำอ้อยแทนเพราะอ้อยที่โตเต็มที่หนึ่งลำจะหนักราวๆสามกิโลกรัม และนั่นแปลว่าจะคั้นน้ำอ้อยได้ราวๆสองลิตรกว่าๆค่ะ หวานๆไร้สารเคมี คั้นให้ถูกเวลา ขายให้ถูกที่ เงินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย อ้อยที่คั้นน้ำเสร็จ พี่ๆเขาก็จะเอามาตากแห้งกันเชื้อราค่ะ ก่อนที่จะสับทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ต่อไป โดยที่นี่เนี่ยเขาใช้สูตรน้ำมะพร้าวสับ ผสมกับชายอ้อย แกลบดิน มูลวัว และมูลไส้เดือนค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจพี่ๆมนุษย์กบเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะส่งต่อความรู้ และให้พันธุ์อ้อยกับผู้ที่สนใจไปพัฒนาพื้นที่กันต่อแบบฟรีๆเลยค่ะ
และแม้ว่าจะมีประกาศเตือนห้ามเผา แต่บางจังหวัดเองก็ยังพบว่ามีการลักลอบเผาอ้อยกันอยู่นะครับ
ที่เห็นกระจายอยู่เต็มพื้น รวมถึงล่องลอยอยู่กลางอากาศ ก็คือสิ่งที่หลายคนรู้จักกันในนามของหิมะดำค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าหิมะดำที่ว่าเนี่ยก็คือเถ้าถ่านที่เกิดจากการเผาอ้อย แล้วถูกเปลวไฟและลมพัดขึ้นไปในอากาศค่ะ ก่อนที่จะปลิวไปตามลม แล้วก็ล่วงลงมาช้าๆนั่นเองประชาชนที่อาศัยอยู่ในหลายๆพื้นที่ที่มีการปลูกอ้อยเนี่ยก็จะบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าช่วงเดือนมกราถึงมีนาคมของทุกๆปี จะมีการเผาไร่อ้อยจนกลายเป็นเรื่องธรรมดา ชินตาผู้คน เหตุก็เพราะว่าช่วงนี้โรงงานน้ำตาลจะเปิดหีบอ้อยค่ะ ซึ่งก็คือการรับซื้ออ้อยจากเกษตรกรเข้าสู่โรงงาน เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลิตเป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ แล้วถามว่าทำไมต้องเผา ทั้งที่ทุกๆปี ทางการก็มีคำสั่งออกระเบียบอย่างเข้มงวดว่าห้ามเผาเด็ดขาด และในหลาย ๆ จังหวัดก็ยังคงมีคนลักลอบเผาอยู่ดี คำตอบก็คือเจ้าของไร่หลายคนให้เหตุผลว่า การตัดอ้อยจะง่ายขึ้นมากๆ ถ้าเราเผาซะก่อน พอใบอ้อยเนี่ยจะหายวับไปกับเปลวเพลิง และนั่นจะทำให้คนงานตัดอ้อย และลำเลียงขึ้นรถบรรทุกส่งโรงงานได้ง่ายขึ้นค่ะ แถมยังเป็นการเคลียร์ที่ดินเพื่อที่จะปลูกอ้อยในฤดูถัดไปอีกด้วย อ่า เข้าใจแล้ว ทุ่นแรง ประหยัดเวลา เออ แต่พี่ๆ คะ และมลพิษทางอากาศที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและสิ่งแวดล้อมนี่ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบคะ ทางออกทางหนึ่งก็คือ การปลูกอ้อยไม่ให้แน่นจนเกินไป อาจจะมีการดันดินให้เป็นร่อง เพื่อให้รถเข้าไปตัดอ้อยให้ง่ายขึ้น หรือเอาแบบพี่ๆหน่วย SEAL ค่ะ ก็คือการปลูกอ้อยกับพืชชนิดอื่นๆ ที่เขาเรียกว่าทำไร่นาผสมผสาน ออกแบบพื้นที่การปลูกให้เหมาะสมกับการเก็บตั้งแต่ต้น แบบนี้เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเผาเลยค่ะ
การทำนาก็จะ ส่วนใหญ่ก็จะมีนาหวานกับนาดำนาหวานนี่จะผลผลิตจะสู้นาดำไม่ได้เพราะว่าเราหวานมันมันไม่เป็นระเบียบ
ค่ะ อ่า
อ่าแต่ว่านาดำเนี่ยต้นกล้าที่เราดำไปมันจะเป็นระเบียบ
อ่า
จะให้ผลผลิตมากกว่านาหวาน
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณครูแพรรู้สึกเหมือนเหมือนแพรไม่ได้อยู่คนเดียวแพรรู้สึกเหมือน
มี อะไรเหรอครับ
คือคุณผู้ชมรู้สึกว่าเหมือนได้ยินเสียงอะไรตลอดเวลาอยู่ข้างๆหูค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรอ่ะ
มีใครมาแอบ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะหาไม่เจออ่ะ อุ้ย
อะไรอะ
โอ้ยนั่นคืออะไรอ่ะ
อะไรคน SEAL ตัวจริงครับอันนี้คือการ ซุ่มการซ่อนตัวการพรางตัวนะครับก็เป็นเป็นอีกหนึ่งภารกิจของหน่วย SEAL อะที่คือรบแบบกองโจร
โอ้โห
เราจะพรางตัวได้เนียนมากครับ
เขาพังตัวเนียนมากคุณผู้ชมคือเอาจริงๆอ่ะเราเดินไปเดินมาไม่มีทางรู้เลยพี่คะ
ครับ อย่า
ขึ้นขึ้นมาได้แล้วค่ะ
อย่าไปเหยียบเข้านะ อันนี้ นี่นี่คือหน่วย SEAL ตัวจริงครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ก็คืออีกหนึ่งทีมงานจากหน่วย SEAL ใช่ไหมคะ
ครับครับพี่ก็มาสองคนนะ
เอ้า มาสองคนเหรอคะ
ครับ น้องแพรลองหาดิ
โอเค
อีกคนหนึ่งตรงไหน
เดี๋ยวนะตอนนี้แพรเจอหนึ่งแล้วเดี๋ยวแพรไปหาก่อน
แกล้งเดินเหยียบมั้ง
จริงเหรออยู่ตรงไหนอ่ะเขาไม่ได้อยู่ข้างในนี้ใช่ไหมคะ
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
จริงเหรอ
อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ
อ้าเจอแล้ว
นี่
<laughs> เจอแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห พรางตัวเนียนมากอ่ะ อืมขอแตะได้ได้ไหมคะ อุ้ยเนียนมากเลยอ่ะคือแบบเนียนไปกับพื้นหญ้าเลยอ๋อใจหายใจคว่ำหมดเลย
ครับบางครั้งนี่เราไม่รู้เราเดินเหยียบเลยครับ
<laughs> ว้าวอย่างที่บอกนะคะว่าหน่วย SEAL เนี่ยโอ้โหเขาต้องมีทั้งความอดทนนะมีทั้งความสามารถนะคะ
เป็นรบพิเศษที่ที่หนักที่สุดในในประเทศไทยนะตอนนี้
อ้าว
มันไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้วครับ
เดินทางมาถึงฐานที่มั่นของหน่วยรบพิเศษทั้งที นอกจากจะโชว์โนว์ฮาวด้านเกษตรกรแล้ว พี่ๆหน่วย SEAL ก็ถือโอกาสโชว์ความสามารถเฉพาะตัวซะหน่อย สมกับเป็นหน่วยรบน้ำฟ้าฝั่งที่แทรกซึมได้ทุกพื้นที่จริงๆค่ะ นี่แพรและทีมงานเริ่มระแวงแล้วนะคะเนี่ย ว่าจะมีพี่ๆมนุษย์กบแอบแฝงอยู่ที่ไหนอีกหรือเปล่า
เรามาพูดกันถึงเรื่องคันนาต่อค่ะนี่ไม่ต้องห่วงพะร้อนค่ะพามีร่มส่วนตัว
ครับ
<laughs> น่ารักมากเลยอ่ะนี่
ครับ
พี่ๆทีม SEAL เขาก็กำลังดำนาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าถอนต้นกล้า
ถอนต้นกล้า
ถอนต้นกล้าครับ
อ่า
คือเพื่อเพื่อที่จะไปดำในแปลงที่เราเตรียมไว้สำหรับทำนาดำ
เราเห็นป้ายที่ปักอยู่ตรงนี้เขียนว่าคันนาทองคำด้วยคืออะไรเอ่ย
ก็ถ้าเราเห็นแปลงนาทั่วๆไปเนี่ย
ค่ะ
คันนาเขาจะนิดเดียว
ค่ะ
ฟุตสองฟุตเนี่ยพอเขาแค่เดินได้
ค่ะ อืม
แต่คันนาของเราเนี่ยจะใหญ่ จะกว้างใหญ่
อ๋อเออจริงด้วยคุณผู้ชม
ครับ
คือค่อนข้างกว้างเลยค่ะประมาณเกือบเกือบเมตรเลยเนาะ
อ่า ครับถ้าทำตามศาสตร์โคกหนองนาเนี่ย
ค่ะ
คันนาต้องใหญ่เพื่อที่เราจะใส่ผักสวนครัวหรือผลผลิตอย่างอื่นลงไปตรงนี้ก็จะเห็นมีมีตะไคร้มีมะละกอมีมีพริกมีมะเขือ
ค่ะ อ่า
มีกล้วยมีอ้อยแล้วก็ใส่ลงไปตรงนั้นก็ตรงนั้นก็จะเป็นชะอม
อุ้ยเก๋มากเลยอ่ะคือเป็นคันนาทองคำหมายถึงว่าเป็นคันนาที่สามารถใช้ประโยชน์ได้มากมากกว่าเป็นแค่คันนาทั่วไป
คือ ใช่ครับเพราะถ้าสมมุติว่าเราปลูกไปสิบอย่าง
ถูกไหมคะ ค่ะ
เออเราเก็บอย่างละสิบถุง
ค่ะ
ถุงละสิบบาท
ค่ะ
ก็ก็เป็น
หนึ่งร้อยอย่างละ
ร้อยร้อย ร้อยถุง
ร้อยถุงค่ะ
ถ้าเราขายได้หมดก็ก็หนึ่งพันบาทเป็นรายรับที่เข้าครอบครัว
อือฮึ อืม
เวลาเราออกไปตั้งร้านข้างนอกเนี่ยเราก็เอาผลผลิตของเราไปด้วย
ค่ะ
ขายไปหมดเราแจก
อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ
ขายได้เราก็เอามาพัฒนาพัฒนาศูนย์เราพัฒนาหน่วยเรา
ค่ะ
ครับ แล้วก็แบ่งเป็นสวัสดิการให้เด็กๆบ้างตามศาสตร์พระราชาคือทำกินก่อน
ค่ะ
อย่าไปทำขาย
ค่ะ
แต่คนทั่วไปเนี่ย คือพอทำอะไรก็แล้วแต่จะปลูกอะไรก็ก็แล้วแต่จะทำขายก่อน
ค่ะ
ขายเสร็จแล้วก็ ไปซื้อกิน
อ่าเอ่อควรที่จะปลูกควรที่จะทำเนี่ยไว้เพื่อรับประทานหรือว่าบริโภคภายในครอบครัวเพื่อนฝูงเอาไว้กินก่อน
ครับ ครับ ทำกินก่อน ครับ พออยู่พอกิน
ค่ะ
ครับ
แล้วค่อยแจกจ่าย
พอใช้ พอร่มเย็นครับ ที่เหลือก็ค่อยก้าวหน้าไป
อื ม
ขณะที่ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว พื้นที่บนคันนาก็มีค่าเช่นกันค่ะ คันนาตามท้องนาทั่วไปอาจจะไม่กว้างมาก เอาแค่แข็งแรง พอกักน้ำ และใช้เดินไปไหนมาไหนได้ก็พอ แต่ตามหลักโคกหนองนาแล้ว คันนาต้องใหญ่ค่ะ เพราะนี่คือแหล่งปลูกพืชสวนครัวชั้นดี ที่เขาเรียกกันว่าคันนาทองคำค่ะ
ต้นไม้เนี่ยก็อาหารของเขาก็คือปุ๋ย
ค่ะ
เราไม่ใช้เคมี
ค่ะ
เราก็ต้องมีปุ๋ยอินทรีย์มาแทน
อือหือ
เคมีเราก็ทราบๆกันอยู่ว่าทำให้ดินเสียแต่ปุ๋ยอินทรีย์มันมีแต่บำรุงดิน
ค่ะ
ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
อืม
แล้วก็สัตว์ในดิน
ค่ะ
อย่างที่เราเราคุมคุมไปเนี่ย
อ่า
อ่าเราเราคุมไปเนี่ยก็รดน้ำแล้วมีความชื้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็เก็บความชื้นไว้ได้นาน
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ คือไอ้ที่แพรเห็นตรงเนี้ยที่เป็นเหมือนเศษไม้เศษพืช
ครับ
ใบไม้ทั้งหลายที่มาคุมดินบริเวณนี้ก็คือเราตั้งใจเหรอคะ
ครับ ตั้งใจเพื่อจะเก็บความชื้นไว้ในดินคือต้นไม้ก็ชอบความชุ่มชื้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ผลพลอยได้ก็อาจจะมีไส้เดือนมาอยู่
ค่ะ
ถ้าตรงไหนมีไส้เดือนไส้เดือนก็จะไปย่อยสลายพวกซากพืชแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นมูลไส้เดือน
อื
ก็เป็น
ม
ปุ๋ยชั้นชั้นเลิศเลยของ
ชั้นเลิศเลย
มูลไส้เดือนนี่เป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยผมว่า
อ่า
แล้วก็ไม่ไม่มีเชื้อรา
ค่ะ
มันถ้าไม่มีต้นทุน
ก็คือใช้แบบของจากทั้งหมดทั้งบริเวณนี้แหละ
ครับ เป็นเป็นเกษตรยั่งยืน
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีไทยของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ ปลอดสารเคมี ทุกอย่างที่นี่เนี่ยออร์แกนิกค่ะคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทำอย่างไรให้พืชผลงาม เคล็ดลับของที่นี่อยู่ที่ดินค่ะ โดยดินที่เขาใช้ใช้กันจะแบ่งเป็นสองแบบ คือดินเพาะและดินปลูกค่ะ ดินเพาะคือดินที่มีไว้สำหรับเพาะต้นกล้าของผักทุกชนิด รวมไปถึงผักสลัด ซึ่งมีส่วนผสมก็คือ หนึ่ง หน้าดินทั่วๆไปที่มีเศษใบไม้หรืออินทรีย์วัตถุ สอง ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ สาม แกบดำ สี่ มูลไส้เดือน ห้า จุลินทรีย์จอมปลวก ซึ่งเกิดจากการนำรังปลวกมาหมักกับข้าวที่หุงแล้ว จะมีจุลินทรีย์เพิ่มมากขึ้นค่ะ สัดส่วนเนี่ยก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าสูตรเนี่ยไม่ตายตัว ในส่วนของดินปลูก ก็จะเหมือนกับดินเพาะทุกประการค่ะ แต่จะมีเพิ่มเติมในส่วนของมูลวัวและชานอ้อย และเหมือนเดิมเลยคือสูตรไม่ตายตัวค่ะ แล้วแต่ชนิดของพืชที่จะนำไปปลูก
และตรงจุดบริเวณที่แพรยืนอยู่นะคะ ก็คือเป็นร้านค้าสวัสดิการ
ครับ
ซึ่งด้านหลังของแพรค่ะก็คือผลผลิตที่ได้จากแปลงโคกหนองนานั่นเอง
ครับ
นี่หลักๆเลยที่พวกเราพาไปเดินกันแล้วนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ มีน้ำอ้อยนะคะ มีมีกล้วย มีข้าวค่ะ มีหน่อไม้ใช่ไหมคะ มีแล้วก็มีพวกเป็นผลไม้ตามฤดู แล้วก็นี่เลยมีผักออร์แกนิกด้วย
ผัก ผักสลัด
ผักสลัด แล้วปกติผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ เราจำหน่ายให้กับใครอะคะ
ชอบอยู่ตรงนี้ในวันปกติก็ข้าราชการในหน่วยแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวหาดน้ำใสผ่านไปมานะครับก็จำหน่ายอยู่บริเวณเนี้ย
ค่ะ อื
ทุกทุกวันงานถ้าวันหยุดเราก็จะไปที่
ม
หาดน้ำใส
ค่ะ
ครับวันพุธจะไปที่สำนักงานเกษตรอำเภอสัตหีบ
ค่ะ
อ่าเป็นตลาดของชุมชนวิสาหกิจชุมชนฮะ
อืม ซึ่งแน่นอนว่าเราการันตีในเรื่องไร้สารเคมี เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราเป็นอินทรีย์หมดเลย
แน่นอนครับ ครับยืนยันได้เลยว่าเราเกษตรอินทรีย์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างปลอดสารพิษหมด
ค่ะ ค่ะ
สารพิษทุกอย่างอย่างทุกทุกวันนี้เราเราก็ต้องยอมรับว่าก็มีปล่อยให้ขายกันอยู่เสร็จแล้วก็ใช้อยู่บนเขา
ค่ะ
ไหลลงแม่น้ำลงสู่ลำคลองเนี่ยสัตว์น้ำก็ได้รับไปด้วยแล้วพืชผักที่ส่งออกมาตามท้องตลาดแล้วก็เห็นว่ามันก็ไม่มีความปลอดภัยแล้วแหละ
ค่ะ อืม
เราอยู่ในในสวนของเราเนี่ยนะในสวนของเรามันก็ตัดตรงนั้นไปเลย
ค่ะ อืม
กินในสิ่งที่ปลูกปลูกในสิ่งที่กิน
ค่ะ อืม
เกิดภาวะวิกฤตในสถานสถานการณ์โควิดเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องออกไปทางไหนเลยก็
อยู่ในนี้ได้เลย
เรา เราก็อยู่ของเราได้เลยล็อกดาวน์ก็ล็อกไป
อืม
แต่ไม่มีผลกับเศรษฐกิจพอเพียงเลย
โคกหนองนาโมเดลแห่งนี้ ถือเป็นตัวอย่างของการนำหลักความพอเพียง และการพึ่งตนเองไปต่อยอด ส่งต่อให้กับพื้นที่อื่นๆ ทั้งของทหารและพลเรือน ของรัฐและเอกชนค่ะ และคงไม่น่าแปลกใจ หากวันหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ โลกที่เต็มไปด้วยกระแสเรียกร้องให้มีแหล่งอาหารที่ยั่งยืน จะได้เห็นเกษตรกรทฤษฎีใหม่ เปลี่ยนบทบาทจากเกษตรกรทางเลือก มาเป็นเกษตรกรทางหลัก เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของมนุษยชาติค่ะ